ก็สวัสดีทุกท่านครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ช่วงนี้ผมยุ่งสุดๆเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าในวันในในวันนี้ครับ เราก็จะมาขอสรุปเรื่องเรือฟริเกตของกองทัพเรือนิดนึงนะครับ ก็ คิดว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันไปดีนะฮะว่าเรือฟริเกตของกองทัพเรือเนี่ยไม่ผ่านการพิจารณาของอ่ากรรมาธิการงบประมาณนะครับ ซึ่งก็ จะว่าเหนือความคาดหมายก็ก็ก็พูดได้แต่แต่ว่าแปลกใจก็น่าจะพูดได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับ เพราะว่า เอ่อจริงๆแล้วกองทัพเรือก็พยายามไปเคลียร์กันมาแล้วนะครับไปไปเคลียร์กับรัฐบาลแล้วแหละว่าว่าว่างบตัวเนี้ยเอ่อมีความจำเป็นแล้วอยากจะให้ผ่านนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเกิดเอ่อบางอย่างขึ้นนะฮะก็ทำให้งบไม่ผ่านนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปคร่าวๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมถึงเอ่อกองทัพเรือจะทำยังไงต่อไปกับโครงการเรือฟริเกตนี้นะครับก็ขอ wrap up คร่าวๆก่อนเลยนะฮะว่า ยิ่งลักษณ์นะฮะก็นานมากแล้วเป็นสิบปี ตอนนั้นเนี่ยครม.อนุมัติไว้สองลำนะฮะก็ลำแรกนะมาแล้วก็คือเรือหลวงภูมิพลนะครับเข้าประจำการไปพักใหญ่แล้ว แต่ว่า ลำที่สองเนี่ยมันควรจะต้องอ่าต่อ หลังจากลำแรกเลยนะฮะแต่ว่ากองทัพเรือเนี่ยไปสลับเอาเอ่อเรือดำน้ำขึ้นมาก่อนนะครับก็จะจัดหาเรือดำน้ำก่อนสามลำซึ่งกองทัพเรือก็เลือกแบบเป็นเอ่อ S ยี่สิบหก ที จากจีนนะฮะซึ่งก็มีปัญหาอย่างที่เราทราบกันอันนี้ก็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 ยกไป แต่มันก็ทำให้เอ่อพอชั่นหรือว่าสัดส่วนงบประมาณเนี่ยไม่พอ แล้วก็ทำให้โครงการของเรือฟริเกตเนี่ยมันเลื่อนมาตลอด คราวนี้พอเรือดำน้ำมีปัญหาแล้วก็กองทัพเรือก็ไม่ได้เสนองบมา สองสาม ปีที่เป็นงบใหญ่นะฮะแล้วก็ประกอบกับ เอ่อเรือฟริเกตหลายลำเนี่ยมันจะต้องปลดประจำการไปกองทัพเรือก็เลยเอาโครงการนี้กลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เป็นโครงการที่อ้างอิงจากโครงการแรกนะฮะซึ่งก็คือโครงการเรือฟริเกตเรือหลวงภูมิพลโดยจะต่อลำที่สองคราวนี้ จนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยเท่าที่เราทราบก็คือว่ากองทัพเรือก็ยังยืนยันว่า เรือลำนี้จะเป็นเรือฟริเกต พื้นฐานของเรือเกาหลีนะครับก็คือแบบเรือคล้ายๆกับ เรือภูมิพลหน้าตาข้างนอกอาจจะต่างกันบ้างแต่ว่า configuration เนี่ยจะจะจะเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นการต่อในไทยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วสัญญาแรกของกองทัพเรือเนี่ยในการต่อเรือหลวงภูมิพลเนี่ยมัน พ่วงมา ด้วยสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อที่จะต่อลำที่สองในไทยนะครับซึ่งตอนนี้ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วคนที่ได้รับถ่ายทอดไม่รู้อยู่ไหนแล้วความรู้น่าจะหายไปเยอะแล้วแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าสัญญาที่สองเนี่ยเป็นการต่อในไทยเนี่ยมันก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ก็อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ากองทัพเรือเขาประเมินยังไงแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยก็น่าจะมีเงินที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจไทยก็ต้องเป็นหลักพันล้านนะครับเพราะว่าใช้แรงงานไทยใช้อู่ไทยแล้วก็ ถ้าถ้า ถ้าชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ย เป็นการผลิตในประเทศไทยอย่างการต่อบล็อกต่างๆพวกนี้มันก็เป็น ส่วนที่ลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นส่วนที่มีพอชั่นในการ ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กับระบบเศรษฐกิจของไทยซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันที่ สุดท้ายงบประมาณนี้ไม่ผ่านนะครับซึ่ง คุณอนุสรณ์ที่เป็นสสเพื่อไทยนะครับท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้หลังจากที่มีการอุทธรณ์ผ่านไปนะครับก็บอกว่า ความต้องการความจำเป็นเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนรวมถึงยังไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการโครงการยังไงก็เลยให้ตัดไปก่อนนะฮะ แต่ว่า ทางอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันมันก็มันก็เป็นเรื่องตลกดีเหมือนกันรอบนี้ อีกฝั่งหนึ่งใช้เขาเป็นฝ่ายค้านนะครับฝั่งฝ่ายค้านก็ออกมาสนับสนุนโครงการนี้ทั้งทั้งทั้งสองพรรคเลยทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็ พรรคไทยสร้างไทยนะครับก็บอกว่าโครงการนี้ก็น่าจะต้องเดินต่อเพราะว่ามีความจำเป็นแล้วก็ เป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับคือคราวนี้เนี่ย จริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะบอกว่ากองทัพเรือวางแผนผิด มุมหนึ่งก็ได้ครับแบบที่สมาชิกเราชอบพูดกันนะก็คือว่า ถ้าเกิดจาก สี่เจ็ดหนึ่ง ของเรือภูมิพลเนี่ยต่อด้วย สี่เจ็ดสอง เลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดราม่าเท่านี้นะฮะมันก็โครงการจะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเนี่ยกองทัพเรือเลยเลือกที่จะสลับโครงการเรือดำน้ำเข้ามาก่อน ซึ่งจริงๆถ้าตามแผนเดิมเนี่ย เรือดำน้ำต่อทั้งหมดสามลำเนี่ยคือสิบกว่าปีเลยเนี่ยเท่ากับว่า เรือภูมิพลจะมีลำเดียวเลยด้วยซ้ำนะฮะแล้วเรือฟริเกตไทยก็จะไม่มีแทบไม่มีเลย ซึ่งก็ไม่รู้กองเรือคิดยังไงเหมือนกันนะตอนนั้นคงอยากได้เรือดำน้ำนะฮะ แต่ว่า พอมันมีช่องว่างงบประมาณส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อเรือหลวงช้างอีกนะผันงบอันอื่นไปซื้อเรือหลวงช้างเครื่องงบเครื่องบินงบอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับว่ากองทัพเรือพยายามจะจัดการทุกอย่างให้ไปที่เรือดำน้ำซึ่งมันก็ ถ้าวันนี้ก็พูดได้แล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะ คราวนี้ถ้ากองทัพเรือจะเอาโครงการนี้กลับมาเนี่ยจริงๆความ ความที่จะบอกว่า ความที่กองทัพเรือเนี่ยทำอาจจะพลาดอย่างหนึ่งพูดคำว่าพลาดก็ได้คือกองทัพเรือไม่ได้สื่อสารกับสังคมก่อนนะครับจู่ๆก็มาเสนองบประมาณเลยแล้วก็มันก็ไม่มีกระแสสังคมช่วยหรือ โอเคละในมุมหนึ่งมันไม่มีกระแสสังคมกดดันมากแต่มันก็ไม่มีกระแสสังคมช่วยเหมือนกันนะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบรายละเอียดว่ากองทัพเรือจะดำเนินการโครงการยังไงมาพูดทีหลัง ซึ่งตอนนี้จริงๆกองทัพเรือก็ยังไม่ได้พูดอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำนะฮะแต่เรารู้มาจากคนที่พิจารณางบประมาณเนี่ย มาพูดทีหลังมันก็ช้าไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาด ของกองทัพเรือซ้ำๆนะฮะถ้าถ้าจะไปดูโครงการที่ ที่กองทัพอากาศทำเนี่ยเขาจะพยายามสื่อสารกับประชาชนก่อนล่วงหน้าพยายามบายอินประชาชนก่อนปีหนึ่งล่วงหน้าเลยนะครับซึ่งก็ให้พยายามหามุมให้ประชาชนสนับสนุนนะฮะ ส่วนถ้าเป็นโครงการที่ถ้าจะรับจริงๆเนี่ยต้องรับให้ได้แบบกองทัพบกนะไม่มีใครพูดเลยนะครับ แต่ว่าโครงการกองทัพบกมันก็จะเป็นโครงการเล็กๆมันก็จะไม่ไม่ไม่ใช่โครงการที่ใหญ่จนถึงมีเป้า ให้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 โจมตีมากขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้เราถือว่าเป็น ความพลาดผิดพลาดแรกอันนึง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือจริงๆโครงการนี้ไม่ได้แย่เลยครับกองทัพเรือก็ยืนยันว่า แม้ว่าในในในชั้นงบประมาณเนี่ยในชั้นกรรมาธิการเนี่ยกองทัพเรือก็ยังยืนยันมาตลอดว่า เรือลำนี้ต้องต่อในประเทศไทยนะครับแล้วควรจะต้องเป็นเรือเกาหลี ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับเราสนับสนุนการที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีเรือเหมือนกันสองลำเนี่ยมันก็ยังดีกว่าโอเคละแน่นอนตอนนี้มันมี option อื่นนะครับเช่นมาซันเนี่ยเขาไปทรายกับเยอรมันนะครับเพื่อที่จะดึงเรือฟริเกตเยอรมันมาต่อที่ไทยอันนี้โอเคไม่มีปัญหา ไอ้ตัวเมโก้เนี่ย แต่ว่าเราครับ taf ยังเห็นว่า เรือลำนี้ควรจะเป็นเรือเกาหลีไปก่อนนะครับเพื่อลดปัญหา One Ship Class ของกองทัพเรือไทยปัญหา One Ship Class ก็คือกองทัพเรือมีเรือหนึ่งชั้นหนึ่งลำนะครับหนึ่งชุดหนึ่งลำเนี่ยเต็มกองทัพเรือไปหมดนะครับไม่สามารถที่จะ ฝึกร่วมกันได้ใช้อะไหล่ร่วมกันได้ทุกอย่างแตกต่างกันหมดแล้วเกิดปัญหาการซ่อมบำรุงแบบที่มีอยู่ทุกวันนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยควรจะมีสองลำเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อที่จะสลับใช้กันได้ให้หน้าตามันคล้ายๆกันให้ระบบข้างในมันคล้ายๆกันดังนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นเกาหลี ถ้ากองทัพเรือจะเปลี่ยนเนี่ยควรจะไปเปลี่ยนในคลาสหน้านะครับซึ่งมันมีคลาส มันมีเรือฟริเกตที่กองทัพเรือต้อง replace เยอะนะครับเพราะว่าตามความต้องการของกองทัพเรือเนี่ยแปดลำนะฮะแปดลำแต่ตอนนี้กองทัพเรือเนี่ยถ้านับไปเนี่ยจะมีแค่ เรือภูมิพลนะครับเรือตากสินนเรศวรนะครับที่เป็นฟริเกตแท้ๆนะครับเหลือแค่สามลำดังนั้นมีมีมีช่องว่างอีกตั้งห้าลำเนี่ย แต่ว่ากองทัพเรือเนี่ยนับเรือรัตนโกสินทร์ไปด้วยซึ่งเป็นเรือคอร์เวตนะครับก็เพราะว่าแต่เป็นเรือคอร์เวตที่ทำการรบได้สามมิติก็เลยตอนนี้เรือ frontline ฟริเกตก็มีอยู่แค่สี่ลำเท่านั้น ซึ่งจริงๆมันก็ไม่พอนะครับมันค่อนข้างชัดเจนเลยแหละว่าไม่พอแล้วเรือแต่ละลำเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับโอเคภูมิพลเนี่ยใช้งานมา ห้าหก ปีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเรือตากสินนเรศวรเนี่ยมันก็ถูกทำ เอ็ม แอล ยู มาก่อนแล้วก็ตอนนี้อายุมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับสามสิบกว่าปี เรือรัตนโกสินทร์ก็ใกล้จะสี่สิบปีนะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่ากองทัพเรือต้องดึงใช้ต่อเพราะว่าเรือไม่มีแต่ว่า แต่ว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเอ่อเรือไทยไม่พอจริงๆน่านน้ำไทยมี สามแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตรเนี่ยมีเรือแค่สามลำ สามบวกหนึ่งก็ได้ชัดเจนเลยว่าดูแลไม่พอนะครับในทางกลับกันถ้ากองทัพเรือยืนยันว่า และก็ก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าว่าว่าเป็นเรือเกาหลีที่ต่อในไทยเนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหา One Ship Class ด้วยเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วยอันนี้มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่สนับสนุนนะครับจริงๆแล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือว่าโครงการนี้มันไม่ได้เป็นการที่จะไปของงบประมาณเพิ่มนะครับมันก็เป็นการจัดการงบประมาณของกองทัพเรือเองซึ่งแม้จะเป็นงบประมาณที่ใหญ่ก้อนใหญ่เนี่ย ที่สำคัญก็คือว่า เอ่อมันก็เป็นมันตอบโจทย์ได้นะฮะแต่คราวนี้มันยกเลิกได้ยังไงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับแต่ให้เราวิเคราะห์นะให้ taf วิเคราะห์เนี่ยมันก็มีอยู่สอง สอง สองสาเหตุนั่นแหละก็คือว่าหนึ่ง งวดแรกของกองทัพเรือเนี่ยขอนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับเป็นงบก้อนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ การตัดงบได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเนี่ยมันก็เอาไปทำอะไรได้เยอะนะครับในแง่ของรัฐบาลเพราะว่า เชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยตัดงบตรงนี้ไปนะครับก็จะนำไปเข้างบกลางนะฮะอย่างที่เรารู้ก็คืองบกลางเนี่ยเป็นงบที่ นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะเสนอครม.แล้วก็เล่นได้ตามตามเขาเรียกว่าไงเล่นได้ตามใจอ่ะพูดง่ายๆซึ่งโอเคมันมีกฎระเบียบ คุ้มครองอยู่นะฮะว่าจะทำอะไรได้บ้างแต่ว่าส่วนมากแล้วมันก็ตีความในการที่จะทำอะไรได้เยอะ ตรงนี้จริงๆแล้วงบเนี่ยจะเป็นงบที่สส ซึ่งทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านบางส่วนที่ไปดีลกับรัฐมนตรีได้กับ กับนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยจะดึงงบเพื่อไปลงพื้นที่ตัวเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอางบกลางเนี่ย เพิ่มขึ้นได้เยอะๆนะครับด้วยการตัดงบจากตรงนู้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีงบไปเล่นได้เยอะนะฮะก็อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งในอีกมุมนึงเนี่ยเราคิดว่านะครับอันนี้พวกเรานั่งวิเคราะห์กันนะฮะใน taf เนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้า รัฐบาลจะต้องการล้มฟริเกตของกองทัพเรือไปเพื่อที่จะ ไปหาข้ออ้างในการที่จะล้ม เรือดำน้ำจีนแล้วเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตจีน อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณสุทินนะครับ ทิ้ง ทิ้งทิ้งหินมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตจีน แล้วก็ในแง่ของเรือเรือดำน้ำจีนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย เล่นเป็นนี้เป็นเป็นคนแรกแล้วก็เล่นมาตลอดนะครับถ้าวันนี้กลับมาเนี่ยมารับเรือดำน้ำซึ่งซึ่งใช้เครื่องยนต์จีนเนี่ยมันก็จะดูแบบ ไม่ค่อยดีในแง่ ในแง่ของ เขาเรียกไงในแง่ทางการเมืองแล้วกันนะฮะแต่ถ้าล้มเรือดำน้ำจีน เปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตจีนเนี่ย มันก็จะ ดูดีขึ้นแล้วก็เป็นการตั้งโครงการใหม่ด้วยนะครับซึ่งเราก็รู้กันดีว่าโครงการเรือดำน้ำจีนเนี่ยเป็นของลุงท่านหนึ่งนะครับที่ดันมาตลอดแล้วเป็นเจ้าของโครงการ ถ้าล้มเรือดำน้ำไปเนี่ยแล้วไปตั้งเรือฟริเกตจีนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโครงการของเพื่อไทยละเป็นโครงการของคุณเศรษฐาเป็นโครงการของคุณสุทินละ มันก็ทำอะไรได้ได้เยอะนะฮะเริ่มเริ่มใหม่ได้ลงเงินได้อีกเป็นหมื่นล้านเลยถ้า รัฐบาลปล่อยให้ กองทัพเรือซื้อเรือฟริเกตเกาหลีในรอบนี้เนี่ย แล้วตอนนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตอีกมันก็จะดูแปลกๆนะเพราะกองทัพเรือก็จะสามารถไปยืนยันได้ว่าอ้าวผมได้เรือฟริเกตลำนึงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรือดำน้ำก็ต้องเอานะครับไม่ยอมเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตแต่ถ้าล้มฟริเกตลำนี้นะครับก็จะได้ไปบอกกองทัพเรือว่าเป็นอาจจะเป็นมุกของรัฐบาลนะไปบอกกองทัพเรือว่าอ่ะนี่ไงถ้าอยากได้เรือฟริเกตงั้นยกเลิกเรือดำน้ำไปก่อนแล้วกันจะได้เปลี่ยนเรือดำน้ำใหม่แล้วก็ไปซื้อเรือฟริเกตเป็นเรือฟริเกตจริงๆนะไปดีลมาแล้วอะไรมาเนี่ยเป็นต้นนะฮะซึ่งมันก็เป็นมุมที่จริงๆเป็นมุมที่พอคิดได้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า เรื่องจริงจะเป็นยังไงเราขอไม่ฟันธงแล้วกันแม้ว่าเราจะได้ยินอะไรมานะครับดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราจะขอเป็นการวิเคราะห์แบบนี้ ไปก่อนนั่นเอง คราวนี้สุดท้ายคือเรามาดูว่าเรือฟริเกตจะเป็นยังไงต่อนะครับค่อนข้างชัดเจนว่า จะต้องรอจนถึงปีหกเก้าถึงจะเสนอเข้ามาใหม่ได้นะครับซึ่ง เพราะว่าปีหกแปดเนี่ยพรบงบเนี่ยมันเข้าสภามาแล้วซึ่งมันก็แก้ไม่ทันแล้ว แต่ว่ากองทัพเรือเนี่ยก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าปีหกเก้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ากองทัพเรือเนี่ยเปลี่ยนคลาสของเรือ เปลี่ยนนโยบายไม่ต่อในประเทศไทยแล้วไปต่อต่างประเทศเนี่ย อันนี้เราคงต้องขอคัดค้านเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังคีปทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้เรายินดีสนับสนุนนะครับแล้วก็ ทำให้ทำให้ อะไรมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แต่ว่า มีมุมหนึ่งก็คือว่ารอบเนี้ยกองทัพเรือเนี่ยทำงบตกน้ำไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคำว่างบตกน้ำก็คือว่าเสนองบมาแล้วไม่ได้ใช้งบนะฮะแล้วก็ต้องคืนไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านซึ่งก็เป็นเป็นงบที่ค่อนข้างก้อนใหญ่พอสมควร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับถ้างบตรงนี้เป็นงบที่จะเป็น initiate โครงการต่อเรือฟริเกตได้แต่ว่าพอถูกดึงกลับไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับทั้งในแง่มุมของการป้องกันประเทศแล้วการพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับอันนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายมากแต่ว่าระบบมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเราไม่รู้ว่า กองทัพเรือชี้แจงแบบไหนแล้วก็เราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ลึกๆได้ว่าข้างหลังเนี่ยเขาพูดยังไงนะครับก็ ในในเมื่อเรื่องมันยังไม่ออกมาเราขอไม่พูดดีกว่าแต่ว่าเราก็คิดว่ากองทัพเรือควรจะเอานี้ไปเป็นบทเรียนนะครับทำอะไรก็อย่าไปลับๆล่อๆนะครับพูดกับประชาชนก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย ถ้าปีหกเก้าเนี่ย ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้นะครับสื่อสารกับประชาชนก่อนเลยว่าทำไมกองทัพเรือถึงต้องการมีเรือฟริเกตการมีเรือฟริเกตในโครงการนี้จะดียังไงนะครับจะสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศยังไงจะจะประเทศไทยจะได้อะไรบ้างนะครับเพราะว่าการต่อเรือฟริเกตเนี่ยเป็นจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้ต่อเรือฟริเกตถ้าต่อในประเทศไทยนะครับถ้าสมมติไม่พร้อมต่อในประเทศไทยจริงๆเนี่ยอู่ไทยจะเข้าไปร่วมยังไงได้บ้างเนี่ยมันมีคำตอบของมันอยู่แล้วนะครับแค่กองทัพเรือไม่ยอมพูดนะฮะนั้นกองทัพเรือควรต้องพูดนะครับนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องต้องเปลี่ยนตัวเองได้แล้วนะครับให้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  ให้เปลี่ยนไปตาม บริบทของโลกนะครับอันนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเราต่อเรือในประเทศไทยหรือว่าสนับสนุนอุตสาหกรรมของทางประเทศเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่ค่อยมีใครค้านมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะ มันก็ประเทศไทยก็ได้ประโยชน์ตรงนี้กองทัพเรือควรจะพูดพูดพูดตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็ควรจะต้องไปปรับปรุงแก้ไข แต่สรุปก็คือก็น่าก็น่าเสียดายนะครับก็คงไม่ไม่สามารถที่จะแก้ได้นะเพราะว่ากรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่เนี่ยเขาตัด อุทธรณ์ไปแล้วนะครับก็ไม่รับอุทธรณ์แล้วดังนั้นก็โชคร้ายไปแล้วก็มาดูกันต่อไปว่าเรื่องมันจะเกิดยังไงต่อไปนะครับต้องลุ้นกันอีกทีปีหกเก้าแล้วก็ ในแง่มุมของเรือดำน้ำ จีนเนี่ยซึ่งจะน่าจะต้องได้รับบทสรุปเร็วๆนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปจะเป็นแบบที่เราวิเคราะห์หรือเปล่าหรือว่า จะเริ่มต้นยังไงต่อไปจบยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ทราบกันในเร็วๆนี้